สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสู้กับภัยค่ะ รายการที่จะทำให้คุณรู้เท่าทันทุกภัยไปกับเรานะคะ อยู่กับดิฉันทัชนกศรีธเนศชัยค่ะ คุณผู้ชมคะถ้าจำกันได้ก่อนหน้านี้นะคะ เราจะเคยได้เห็นของคนไทย นิยมไปทำงานในต่างประเทศนะคะ อย่างประเทศหนึ่งที่คนนิยมไปอย่างไปสวีเดนเอง ก็จะมีการจัดหางานเพื่อให้แรงงานไทยของเราไปประกอบอาชีพเรื่องของเกษตรกรรมที่นั่นค่ะ อย่างไปเก็บผลไม้ในช่วงฤดูร้อนแบบนี้นะคะ อย่างบลูเบอรี่สตรอเบอรี่ราสเบอรี่ก็ออกมาสู่ตลาดกัน แรงงานค่าแรงเขาค่อนข้างสูงค่ะ แล้วก็คงไม่ได้มีคนมากพอ ความต้องการแรงงานตรงนี้จึงมีขึ้นตามมานะคะ ล่าสุดค่ะ เกิดปัญหาขึ้นกับแรงงานไทย ก่อนหน้านี้มีทั้งกลุ่มแรงงานที่เรียกว่าบริษัทแรงงานเถื่อน หลอกไปไปถึงทำงานไม่ได้เงินก็มีทำงานหนักปัญหาต่างๆ ตามมาก็มีนะคะ แต่ปัญหานี้ที่เกิดขึ้นค่ะ คนไทยที่ไปทำงานเก็บบลูเบอรี่ที่สวีเดน โดนหลอกให้ทำงานฟรีค่ะทำงานเงินก็ไม่ได้ ที่ไปทำงานสวีเดนเนี่ยค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่ไปนะคะ ก็ต้องกู้เงินไป แถมอยู่ต่างประเทศก็ต้องกู้เงินอีก จะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามกันค่ะ
ของพี่น้องชาวไทยที่อยู่นี่ทุกคนครับ ผมมีเรื่องเดือดร้อน จากบริษัทเอฟินิกที่โดนหลอกมา ครับที่ถูกหลอกมาจากบริษัทเอฟินิกเนาะประมาณอยู่นี่ประมาณ146 คน 40 กว่าคนครับโดนหลอกมาเริ่มต้นจากสัญญาเขา มาเงินสดก็ไม่ได้เงินทำงานมาเดือนกว่าแล้ว แล้วก็พวกสินเชื่อ ก็ยังไม่ได้เงินทั้งที่ทำงานมาเดือนกว่าไม่มีเห็นมีเงินสักบาท ครับเริ่มต้นมาก็คำพูดของเขามาจากบริษัท กับที่นี่มันคนละอย่าง เขากับคำพูดทุกอย่างเข้ามานี่ว่าจะมี การบริการที่ดีการอยู่กินอยู่ที่ดี แต่ก็ไม่มี
ดูบอกชื่อนายหน้าด้วย
เนาะ นะครับ
บอกชื่อนายหน้าด้วยว่า
ชื่อนายหน้าค่ะ เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มซึ่งนายหน้าซื้ออย่างบอกมาเลยทุกคนนายหน้าที่ผ่านกลุ่มใดกลุ่มใด
ครับ ก็รู้แล้วครับผมมาเงินสดเนาะใครเป็นตัวแทนของเงินเซ็นกลับมาเลยครับมา
ผู้ใดเป็นคนเอานายหน้า
เอาไปมีหน้าหนามไหมเชิญครับมีไหม
เชิญครับเชิญคุณวินัยแก้วเกตคำครับ
เอาซ้อนๆกันครับซ้อนๆกัน
มาเร็วซอยแล้วเร็วคนทำงาน
ไม่ต้องอายครับ ส่วนมากกับมาเงินสดนี่ก็ ผมมาเงินสด 84,604 84,660 บาท ก็เขาก็ลงบัญชีไว้ว่าเป็นสินเชื่อ เนาะก็ยังไม่มีเงินสักบาทครับตอนนี้มีเงินติดบัญชีอยู่288 บาทเช็คเมื่อเช้านี้ ของเงินสดนะครับของเงินสดเงินเซ็นยังไงครับ
เงินเซ็นแล้วขอตัวแทนเงินเซ็นแล้ว
ผมอยู่ตอนนี้แคมป์เลจฟอร์ดนี่ก็เหลืออยู่80 คนที่เขาถูกลอยแพอยู่นะครับ
ลอยกว่าแล้วครับลอยกว่าแล้ว
ตอนนี้100 กว่าเนาะถูกลอยแพอยู่ตอนนี้กำลัง ของเจ้าของบริษัทเอฟินิกก็คุณ
ศรีรัตน์ยังไม่รู้ไม่มีตัวตน
ศรีรัตน์ไม่รู้ว่าชื่อจริงเขาชื่ออะไรครับ
เจ้าของโรงแรมไทยงาม
อ๋อคนเจ้าของ
ที่เป็นเจ้าของโรงแรม
เจ้าของโรงแรมไซงามแก้งคออำเภอแก้งคอครับ
จังหวัดชัยภูมิ
จังหวัดชัยภูมิ ครับบริษัทนี้ยังไม่รู้เลยว่าจดทะเบียนถูกต้องหรือเปล่า เพราะเจ้าตัว ชื่อของเจ้าของบริษัทกับคนนายหน้าพามานี่คนละชื่อกันเนาะ ครับขอคนสินเชื่อนะครับ
ขอชื่อในหน้านะคะ
นายหน้าคนพานายหน้าเขาจ่าย
ต้องการความช่วยเหลือต้องบอกเพิ่นค่ะเพิ่นบ่รู้
ผมก็รู้แค่ซื้อ
เออสู่บ้านไหน
บอกเลยครับบอกไปเลยบอกเลย
ผมก็บ่รู้คือกัน
เอาคุณไม้หน้าใครครับ
สุ
เขาเป็นนายหน้าอยู่ที่ไหน
ในหน้าอยู่แก้งข้ออยู่ขอนแก่นชื่อสุไม่ทราบนามสกุล
อยู่
ผมนายหน้าชื่อโกมินครับ สายอุดรครับ
โอเค
เป็นสทอยู่ชัยภูมิครับ
ว่าดังๆว่าดัง
เปิดอกเข้าไปเลย
ชื่อโกมินครับ ที่เป็นสทอยู่จังหวัดชัยภูมิครับ ที่ อำเภอแก้งข้อจังหวัดชัยภูมิครับผมทึกต้มมา2 ครั้งครั้งแรกนายหน้าเอาเงินมา20,000ครั้งที่สองบริษัทต้มอีกครับวิงบอลท่านผู้ใหญ่มาซอยพวกผมด้วยครับ ท่านเฉลิมอยู่บำรุงครับวิงบอลครับ
มาคุยเลยมาคุย
นี่ก็นายหน้ามาจากหนองบัวแดงครับ ซื้อเหน่งครับ แต่ว่าเป็นทนายความอยู่หนองบัวแดงครับ
นั่นเป็นเสียงจากคนไทยที่ไปทำงานที่สวีเดนนะคะ ค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปถึงเนี่ยตั้งเกือบ 180,000 กว่าบาทนี่แหละค่ะ แต่ว่าตอนนี้ทำงานแล้วเงินก็ยังไม่ได้นะคะ แล้วก็เพิ่งมารู้เอาทีหลังอีกต่างหากว่าบริษัทจัดหางานที่ตัวเองไปเนี่ยอาจจะเป็นบริษัทเถื่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปฟังเสียงสัมภาษณ์จากท่านนี้ค่ะ คุณสุวัฒน์แก้วสุข ผู้อำนวยการกรมคุ้มครอง และดูแลผลประโยชน์คนไทยในต่างประเทศกับกรณีที่เกิดขึ้นค่ะ
ได้
เรื่องนี้ขอ เรียนอย่างนี้นะครับ
ครับ
ระบบการจัดส่งคนงานไทย ไปทำงานเก็บเบอร์รี่ป่าที่ประเทศสวีเดนก็ดี ประเทศฟินแลนด์ก็ดีเนี่ย ปัจจุบันนี้เป็นระบบที่ทางกรมการจัดหางานเนี่ยเขาได้วางระบบไว้ค่อนข้างจะเข้มงวดนะครับ ประเด็นเรื่องการถูกหลอกไปทำงานเนี่ยอันนี้อาจจะยังไม่ชัดเจน เพราะว่าเท่าที่ผมทราบเนี่ยได้เห็นเรื่องเห็นเอกสารเบื้องต้นแล้วนะครับว่า
ครับ
คนงานที่เดินทางไปเนี่ยมีสัญญาจ้าง ที่ได้รับการรับรองจากทางกรมการจัดหางาน มีบริษัทที่ส่งไปชัดเจนมีบริษัทปลายทาง ดังนั้นประเด็นที่คนงานเนี่ยได้ประสบปัญหาเนี่ยคงต้องไปตรวจนะครับ ไปตรวจสัญญาจ้างนะครับว่าเงื่อนไขเนี่ยจริงๆแล้วเป็นอย่างไรใครเป็นฝ่ายที่ปฏิบัติไม่ตรงตามสัญญาจ้างตรงนี้ตรวจสอบไม่ยากหรอกครับว่าปัญหาเหล่านี้ ทางกรมการจัดหางานเนี่ย เขา กำลังตรวจสอบเรื่องนี้อยู่ ถ้าลักษณะนะครับถ้ามีการระบุชื่อบริษัทที่ส่งไปเนี่ยอันนี้ตรวจสอบแค่บริษัทที่ว่าเนี่ยนะครับว่าเป็นบริษัทที่ได้รับอนุญาตจริงหรือไม่ตรงนี้ตรวจสอบแป๊บเดียวก็ตรวจสอบพบ
อ๋อ
นะครับส่วนการปฏิบัติรายละเอียดในการปฏิบัติงานของคนงานเนี่ยอันนี้ก็ต้องไปดูว่า ตามสัญญาเนี่ยตามเงื่อนไขของบริษัทที่สวีเดนนะครับ
ครับ
เขาให้คนงานเนี่ยเดินทางไปเก็บผลไม้ป่าในพื้นที่ใดบ้าง มีการเก็บนอกพื้นที่หรือไม่ นะครับเพราะว่า สิ่งเหล่านี้เนี่ยแต่ละบริษัทเนี่ย เขาก็จะมีพื้นที่เก็บที่ได้รับสัมปทานเนี่ยไม่เหมือนกัน แล้วก็ช่วงที่ดำเนินการเก็บเกี่ยวไอ้ผลไม้ป่าพวกนี้เนี่ยก็จะอยู่ในช่วงนี้แหละครับก่อนที่จะหมดฤดูร้อน ตรงนี้ก็สามารถตรวจสอบได้ครับ ในเรื่องนี้เนี่ยผมเองเท่าที่ทราบนะครับสถานทูตไทยทราบเรื่องแล้ว
อ๋อ
แล้วก็กำลังประสานกับกรมการจัดหางานของกระทรวงแรงงานเนี่ยเพื่อเข้าไปดูเข้าไปเยี่ยมคนงานแล้วก็ไปรับฟังปัญหานะครับใครผิดใครถูกเดี๋ยวข้อเท็จจริงก็คงจะปรากฏออกมาครับ
ค่ะ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ อย่างน้อยกรมการจัดหางานก็รับทราบในเรื่องนี้แล้ว แล้วก็จะนำปัญหานี้ค่ะ ไปดูแลสืบสวนต่อสอบสวนต่อไปนะคะ ตอนนี้ค่ะสำหรับคนไทยที่มีแผนการว่าอยากไปทำงานในต่างประเทศเพราะว่ารายได้ดีนะคะ ลองไปฟังคำแนะนำจากท่านนี้ดูนะคะ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าถ้าเราอยากไปทำงานต่างประเทศทำอย่างไรดีไม่ให้เราตกเป็นเหยื่อแบบนี้ที่เกิดขึ้นนะคะ กับอาจารย์ดุษฎีอายุวัฒน์อาจารย์ประจำคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
กับที่นี่มันคนละอย่าง
สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ค่ะสวัสดีค่ะได้ยินไหมคะ
ค่ะชัดเจนค่ะอาจารย์คะเกิดเหตุการณ์ขึ้นอีกแล้วค่ะอาจารย์กลับมาอีกแล้วปีนี้กับการที่แรงงานไทยไปเก็บบลูเบอร์รี่ที่สวีเดน แต่ครั้งนี้ค่ะอาจารย์ไปแล้วทำงานฟรีทำงานไม่ได้เงิน กู้เงินไปทำงานแล้วเนี่ยตอนนี้ก็เรียกว่าใช้เงินมาเกือบแสนนะคะ
ค่ะ
กว่าจะไปถึงสวีเดนได้
ค่ะ
ตอนนี้เงินก็ไม่ได้อีก อาจารย์มีคำแนะนำยังไงคะสำหรับคนที่ถ้าเจอปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นแล้วอะค่ะ ไปทำงานต่างประเทศแต่ว่ากลับถูกหลอกอะค่ะ
ค่ะ คือ จริงๆมันต้องตรวจสอบก่อนจะไปนะคะคือตอนนี้เหตุการณ์ก็คือเกิดขึ้นแล้วนะดิฉันอยากจะแนะนำอย่างนี้ว่าขั้นที่กำลังจะไปเนี่ยนะคะจะต้องตรวจสอบข้อมูลเยอะเลยนะคะบางที
ค่ะ ค่ะ
หลายคนก็จะเชื่อฟังหรือว่ารับข้อมูลจากเพื่อนฝูง
ค่ะ
จากญาติซึ่งบางทีก็เป็นการแบบไปโดยที่แบบไปกันเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งก็อาจจะลำบากเมื่อเกิดเหตุการณ์ขึ้นอย่างในกรณีนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็คงจะต้อง เป็น สิ่งที่สถานทูตที่อยู่ที่นั่นจะต้องดูแลในเบื้องต้นในฐานะเป็นผู้ตกทุกข์ได้ยากซึ่งดิฉันคิดว่าก็เป็นภาระหนักมากสำหรับสถานทูตซึ่งเป็นหน่วยงานที่มีบุคลากรไม่มากในต่างประเทศนะคะเพราะฉะนั้นการที่จะช่วยเหลือให้ไม่เกิดเหตุการณ์นี้ก็คือการเตรียมก่อนที่จะไป
ค่ะ ค่ะ
ก่อนจะไปอยากจะให้ตรวจสอบข้อมูลให้มากๆหน่อยนะคะโดยเฉพาะจะไปการไปเก็บผลไม้ในลักษณะนี้เนี่ยนะคะ
ค่ะ
เป็นงานที่มีการจ้างงานตามสัญญาจ้างชัดเจนแค่ไหนนะคะ ค่ะคือถ้ามีบริษัทจัดหางานที่เป็นการนำพาไปจ้างงานแบบนี้ก็จะต้องตรวจสอบให้ชัดเจนว่าเป็นบริษัทที่แบบ
ค่ะ
ได้รับอนุญาตจากกระทรวงแรงงานใช่ไหมคะนะคะแล้วก็มีเงื่อนไขต่างๆถูกต้องแล้วตัวผู้ที่ไปทำงานเองก็ต้องรู้ข้อมูลรายละเอียดเยอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ทำความเข้าใจให้มากเลยค่ะมันบางทีเราคิดว่ามันไปได้ง่ายเพราะว่าฟังกันมาพูดกันมาอย่างเงี้ยค่ะนะคะ
ค่ะ ถ้าสมมติว่าในพื้นที่จังหวัดต่างๆอะค่ะเขาอยากไปทำงานในต่างประเทศจริงๆสามารถไปปรึกษาแรงงานจังหวัดในจังหวัดของตนเองได้เลยไหมคะอาจารย์คะ
ค่ะคืออย่างนี้ค่ะในระดับจังหวัดเนี่ยหน่วยงานที่ดูแลเรื่องการจัดหางานการไปทำงานของผู้คนเนี่ยคือกรม
ค่ะ
สำนักงานจัดหางานนะคะ
ค่ะ
จังหวัดนะคะซึ่งก็มีตำแหน่งของท่านจัดหางานจังหวัดที่จะดูแลเรื่องเหล่านี้นะคะ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจตำแหน่งงานเนี่ยก็ต้องไปสมัครไปถามข้อมูลไปตรวจสอบซึ่งท่านก็สามารถจะตรวจสอบให้ได้แม้กระทั่งว่า บริษัทจัดหางานที่ถูกต้องเนี่ยที่สงสัยอยู่ว่าถูกต้องไหมก็ท่านก็ตรวจสอบให้ได้เพราะท่านมีระบบข้อมูลของกระทรวงแรงงานอันนี้เท่าที่ดิฉันทราบข้อมูลเป็นอย่างนี้นะคะ
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นก็ตรวจสอบได้ค่ะ
อาจารย์คะ ค่ะ ปัญหาแรงงานที่อาจารย์ได้ค่อนข้างคลุกคลีอยู่ในช่วงนี้ค่ะนอกจากปัญหาแรงงานที่ถูกหลอกไปทำงานต่างประเทศลักษณะแบบนี้ก็น่าจะอาจจะเป็นบริษัทที่ผิดกฎหมายด้วยนะคะค่าจ้างไม่ได้แล้วยังมีปัญหาอื่นๆอะไรไหมคะที่น่าจะเป็นอุทาหรณ์ให้กับคนไทยที่อยากไปทำงานในต่างประเทศได้อะค่ะ
คือส่วนหนึ่งของการไปในระยะสั้นๆแบบนี้เนี่ยนะคะโดยเฉพาะการไปเก็บผลไม้เนี่ย
ค่ะ
ก็จะไปตามเครือญาติไปกับพี่น้องเพื่อนฝูงซึ่งบางทีพอเกิดซึ่งเป็นสิ่งที่แรงงานที่จะไปทำงานเนี่ย เชื่อมั่นว่าตัวเองจะไม่ถูกหลอกอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งเดี๋ยวนี้เนี่ยมันระบบเศรษฐกิจอย่างนี้มันค่อนข้างเชื่อใจกันยากนะคะดิฉันคิดว่าผู้คนจะต้องมีข้อมูลที่รอบด้านชัดเจนนะเพื่อการตัดสินใจเพราะว่าการไปแต่ละครั้งเราลงทุนสูงนะคะแล้วก็ถ้าพลาดแล้วก็แบบสูญเสียหรือเสียหายมากนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้มีข้อมูลที่ชัดเจนมากๆหน่อยนะคะที่ผ่านมาจากงานวิจัยจำนวนหนึ่งซึ่งจริงๆตอนนี้ก็กำลังเก็บข้อมูลอยู่ระยะหนึ่งยังไม่สิ้นสุดของการ report ในส่วนของการไปเก็บผลไม้เนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็ทำให้เราเห็นว่ามันมีเครือข่ายหลายอย่างนะคะเช่น คนที่จะไปเป็นแม่ครัวจะต้องไป
อืมค่ะ
ตามหาผู้คนให้มาสมัครไปกับเขาคนที่จะไปเป็นคนขับรถอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นเครือข่ายที่ ยังไม่มีความชัดเจนมากนักในแง่ของระบบที่เราจะดูแลในอย่างเป็นทางการนะคะ
อืม
อันนี้ก็ทำให้มีผู้คนไปกันจำนวนมาก นะคะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณอาจารย์มากนะคะ
ยินดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ดุษฎีอายุวัฒน์นะคะอาจารย์ประจำคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะเตือนแรงงานไทยทุกท่านนะคะที่อยากไปทำงานในต่างประเทศต้องมีการศึกษาหาข้อมูลที่ดีก่อนนะคะตรวจสอบข้อมูลให้แน่ใจลองเข้าไปเว็บไซต์กรมการจัดหางานค่ะไปดูข้อมูลในนั้นได้นะคะหรือว่าจะไปที่จัดหางานจังหวัดของจังหวัดที่ท่านอาศัยอยู่ภูมิลำเนาของท่านนะคะหรือว่าจุดที่ท่านใกล้เคียงค่ะเพื่อไปศึกษาหาข้อมูลในก่อนที่จะเดินทางไปไม่งั้นนะเพราะว่าพอไปแล้วเนี่ยเกิดเหตุการณ์ปัญหาแบบนี้ขึ้นนะคะไปเกิดปัญหาในประเทศที่เป็นต่างชาติต่างภาษาการแก้ปัญหาต่างๆก็จะมีอุปสรรคกันมากขึ้นนะคะอยากให้ตรวจสอบให้ดีก่อนออกเดินทางค่ะ
สวัสดีค่ะ
มากันที่เรื่องราวของอุบัติเหตุบนท้องถนนนะคะบางทีก็เกิดคำถามว่าถ้าหากเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนแล้วเราไปเจอผู้ได้รับบาดเจ็บเราจะมีวิธีการให้ความช่วยเหลือได้อย่างไรนะคะวันนี้ค่ะไปติดตามรายงานพิเศษกับคุณปรีชาเพาะพูนนะคะที่จะพาไปดูวิธีการปฐมพยาบาลที่สามารถช่วยผู้ป่วยได้ค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่อาคารแพทย์พัฒน์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยครับวันนี้สู้กับภัยของเราครับจะมาดูวิธีการช่วยเหลือผู้ที่ได้รับบาดเจ็บบนท้องถนนครับซึ่งภายในงานนี้ครับมีกิจกรรมต่างๆมากมายครับแต่เบื้องต้นเราจะไปดูว่าถ้าเกิดมีอุบัติเหตุบนท้องถนนชาวบ้านที่พบเห็นเหตุการณ์จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับบาดเจ็บอย่างไรครับเดี๋ยวเราจะไปติดตามเรื่องราวเรื่องนี้พร้อมๆกันครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับผู้เชี่ยวชาญครับในเรื่องของการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวเราจะมาถามว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนท้องถนนเนี่ยครับเกิดจากอะไรและจะมีการช่วยเหลือผู้ที่ได้รับบาดเจ็บอย่างไรบ้างครับแต่ละกรณี จะมีวิธีการปฏิบัติอย่างไรสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีค่ะ
คือต้องถามก่อนอุบัติเหตุเนี่ยส่วนใหญ่ ที่เกิดบนท้องถนนส่วนใหญ่จะเป็นประเภทไหน
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสาเหตุจากคนนะคะก็คือว่าขับรถเร็วเกินกำหนดฝ่าฝืนกฎจราจรแล้วก็จะมีว่าดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เมาแล้วขับอะค่ะ
ครับอันนี้คือข้อห้ามอยู่แล้วถูกไหม
นะคะ ใช่ค่ะแต่ว่าไม่ค่อยทำกันส่วนใหญ่ก็จะทำให้เกิดอุบัติเหตุค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าเกิดอุบัติเหตุขึ้นอย่างสมมติยกตัวอย่างเคสอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ
ผู้ที่เห็นเหตุการณ์หรือว่า พยาบาลวิชาชีพเนี่ยถ้าเกิดเห็นเหตุการณ์เนี่ยเรามีวิธีการเข้าไปดูแลช่วยเหลือยังไงบ้างในเบื้องต้น
ค่ะ ก็ส่วนใหญ่สมมติว่ามีอุบัติเหตุนะคะเป็นมอเตอร์ไซค์เฉี่ยวชนกันแล้วก็มีผู้บาดเจ็บนะคะอาจจะไม่จำเป็นจะต้องเป็นพยาบาลก็ได้เป็นบุคคลที่เจอณจุดเกิดเหตุนะคะสิ่งแรกก็คือเวลาเราเจอเหตุการณ์เราจะตกใจใช่ไหมคะเพราะว่าโอ้ยรถชนกันรถพังมีเลือดออกมีเสียงร้องครวญครางพวกนี้เราต้องตั้งสติของเราให้ได้ก่อนนะคะพอตั้งสติได้แล้วเราดูว่าปลอดภัยหรือไม่ว่าเราจะเข้าไปถึงจุดเกิดเหตุประเมินสถานการณ์ก่อนนะคะสมมติว่าเราประเมินสถานการณ์แล้วว่าปลอดภัยเราสามารถไปถึงตัวผู้บาดเจ็บได้เนี่ยเราก็จะเข้าไปนะคะประเมินการบาดเจ็บของเขานะคะถ้าเขาเกิดรู้สึกเขารู้สึกตัวดีนะคะก็คือถามจากเขาเลยแล้วเราก็มองเขาเลยศีรษะจรดปลายเท้าว่า มีบาดแผลที่ไหนบ้างนะคะส่วนใหญ่ถ้าเกิดอุบัติเหตุเป็นมอเตอร์ไซค์เฉียวชนเนี่ยก็มักจะเกิดมีบาดแผลเลือดออก หรือว่ามีกระดูกหักนะคะส่วนว่าถ้าเกิดมีบาดแผลเลือดออกที่แขนนะคะ เราไม่ควรจะปล่อยให้เลือดไหลไปเรื่อยๆจนไปถึงโรงพยาบาล เราควรจะมีการห้ามเลือดให้เหมาะสมที่จะช่วยหยุดเลือดไม่ให้ผู้บาดเจ็บเสียเลือดมากเกินไปนะคะ
อย่างกรณีถ้าเกิดเป็นชาวบ้าน
ค่ะ
ชาวบ้านที่เห็นนี่สามารถช่วย
ช่วยได้ค่ะช่วยได้ค่ะ ก็คือว่าไม่จำเป็นจะต้องมีผ้าพันแผล แบบที่ใช้ในโรงพยาบาลนะคะ เราสามารถที่จะประ